สี่สิบ ยังแจ๋ว เดยัน ดามยาโนวิชผงาดดาวยิงสูงสุด เอ ซี แอล สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ กองหน้าชาวมอนเตเนโกรขึ้นแท่นดาวยิงสูงสุดตลอดกาล เอ ซี แอล แต่เพียงผู้เดียว หลังซัดหนึ่งประตูช่วยคิดฉีเปิดหัว เอ ซี แอล ชนะท่าเรือ ศูนย์ต่อสอง เดยัน ดามยาโนวิชกองหน้าจอมเก่าคิดฉี เอส ซี ขึ้นแท่นเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาล AFC แชมเปี้ยนลีกแต่เพียงผู้เดียว หลังทำหนึ่งประตูช่วยทีมชนะการท่าเรือ เอฟ ซี สองต่อศูนย์ ในนัดประเดิมรอบแบ่งกลุ่มสาย เจ ที่บุรีรัมย์สเตเดียม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา อดีตกองหน้าทีมชาติมอนเตเนโกรเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในรายการนี้ ร่วมกับอีดองกุ๊ก อดีตแข้งตำนานชาวเกาหลีใต้ ด้วยผลงาน สามสิบเจ็ด ประตู ก่อนที่ล่าสุดจะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งประตู ใส่การท่าเรือ เอฟ ซี ทำให้เดยันขึ้นครองสถิติแต่เพียงผู้เดียวด้วยผลงาน สามสิบเอ็ด ประตูสำหรับเดยันกองหน้าเจ้าของฉายาสลาตันแห่งเอเชียกำลังจะมีอายุครบ สี่สิบ ปีเต็ม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้